สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำอุปกรณ์เพื่อจะไปต่อยแมงแคงกันนะคะ ทุกคนรู้จักแมงแคงไหมคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าแมงแคงเป็นยังไง เสร็จแล้ว อ่ะ ได้อยู่นะ นี่นะคะ วิธีการจับสมมติว่านี่เป็นแมงแคงก็คุบ ปุ๊บปุ๊บนี่แล้วแมงแคงจะอยู่ในนี่ ไปเก็บแมงแคงกัน แล้วเราไปถึงต้นมันแล้วเราก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูแมงแคงกัน เราจะมาเอาแมงแคงกันนะคะ ได้แล้วได้แล้วสองตัว เห็นไหม ระวังเยี่ยวมันนะคะ เพราะเยี่ยวมันเหม็นมาก นี่ อุปกรณ์ นี่นะคะ พอได้แล้วนะคะ แล้วก็หยิบ ระวังเยี่ยวด้วยนะคะ เยี่ยวนี่คือพิษอันร้ายแรง นี่ใส่ขวดน้ำไว้ อุ้ย เห็นไหมคะ ได้ยินกลิ่นเยี่ยวไหม ได้กลิ่นเยี่ยวไหม ว้าหอม เราจะมาเอาอันนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม ซูมเข้าไป เห็นไหม นี่ เหมาะต้อง เวลามันบินออกจากต้นต้องดูดีๆนะคะ ว่ามันบินไปไหน เพราะว่ามันบินไปไม่ไกล เดี๋ยว นี่อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราจะใช้วิธีการคุบเอาเห็นไหม เห็นมันไหม เห็นมันไหมเนี่ย เห็นไหม หยิบ เอา อุ้ย นี่นี่หยิบเอาเลย แต่ว่าระวังเยี่ยวมัน ถือไว้ อันนี้คือพิษของเยี่ยวแมงแคงนะคะ นี่ ดูที่นิ้วได้เลย พิษร้ายแรง จะทำให้ผิวไหม้นะคะ แต่ก็ลอกออกอยู่ วันนี้นะคะ เราก็เก็บแมงแคงได้แค่นี้นะคะ สี่ตัว เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านแล้วเราจะไปทอดแมงแคงกินให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย การทอดนะคะ สี่ตัวไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ ตั้งน้ำมันไว้เลย อันนี้น้ำนะคะ ที่เราจะล้างนะคะ เราได้สี่ตัวทุกคน กินพอแต่หายอยาก น้องตายแล้วนะคะ แมงแคงสี่ตัวของเรา โอ้แต่ถ้าได้เยอะนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำอย่างนี้แหละ แล้วเราก็จะทอด เนี่ยค่ะ ทอดในน้ำมันเลย มันจะกรอบมาก มันเบ่งกรอบแล้วนะคะ ใส่รสดีนิดนึงนะคะ <laughs> ต้องขูดเอา ก็เหมือนแมงทอดทั่วไป แต่แมงแคงมันจะมีลักษณะกลิ่นคิ้วๆ เหมือนวาซาบิ เสร็จแล้วค่ะ แมงแคงเรา นี่เราจะมากินนะคะ อันนี้ไข่มันหรือเปล่า เดี๋ยวเราแกะดูก่อน นี่ ตัวไข่มันจะเป็นอย่างนี้ ไข่ไหมเนี่ย ไม่รู้ไข่ไหมแต่ว่ามัน อืม อร่อยอ่ะ มันจะขิวๆขึ้นคอนิดนึง อืม มันอร่อยมาก หมดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ขอจบคลิปการหาแมงแคงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ